งานประจำปีปิดทองพ่อปู่สามร้อยยอดค่ะ เวลา สิบสี่นาฬิกาวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่บริเวณวัดสามร้อยยอด ตำบลไร่เก่า อำเภอสามร้อยยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายเฉลิมชัยศรีอ่อนหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ เป็นประธานเปิดงานประจำปีปิดทองพ่อปู่สามร้อยยอด โดยมีพระเทพสิทธิวิมลเจ้าคณะภาค สิบห้า เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ร่วมด้วยนายวราวุฒิจิรประภานนท์ นายอำเภอสามร้อยยอด นายมนตรีปาน้อยนนท์ สสพรรคประชาธิปัตย์ นายกำพลเต็งประเสริฐนายกเทศมนตรีตำบลไร่เก่า นายประเสริฐไทยอุดมทรัพย์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลศาลาลัย นายพีระสุกิจปานีนิต นายกองค์การบริหารส่วนตำบลไร่เก่า ประชาชนชาวสามร้อยยอดและประชาชนทั่วไปร่วมในพิธีเปิด สำหรับงานประจำปีปิดทองพ่อปู่สามร้อยยอด จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในช่วงเทศกาลตรุษไทย ซึ่งภายในงานจัดให้มีกิจกรรมมากมาย ทั้งภาพยนตร์ ห้า คืน สามสิบ จอ ลิเก ละคร หนังตะลุง การแสดงของเด็กนักเรียน กีฬาตะกร้อ ฟุตบอล เจ็ด คน และกีฬาวัวเทียมไถ ตลอดจนร้านจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภค บรรยากาศในงานวันนี้มีความคึกคักเป็นอย่างมาก ได้รับความสนใจจากประชาชนทั่วไปมาร่วมในพิธีเปิด ซึ่งหลังจากที่ประธานเปิดงานอย่างเป็นทางการแล้ว ได้ปิดทององค์พ่อปู่สามร้อยยอดและชมการแสดงในพิธีเปิดงานของกลุ่มสตรีอำเภอสามร้อยยอด ในส่วนของเวทีกลางได้จัดให้มีการแสดงความสามารถพิเศษของเด็กนักเรียน รวมถึงการประกวดความสามารถในด้านต่างๆ โดยคืนวันนี้จะมีการประกวดวงดนตรีระดับอายุไม่เกิน สิบสามถึงสิบแปด ปี ในคืนวันที่ เก้า เมษายนเป็นการประกวดแดนเซอร์รุ่นอายุไม่เกิน สองถึงสี่ ปี คืนวันที่ สิบ ประกวดร้องเพลงไทยสากล สตริง รุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี และคืนวันที่ สิบเอ็ด คืนสุดท้ายของงานเป็นการประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี ซึ่งจัดการประกวดโดยเทศบาลตำบลไร่เก่า สำหรับผู้ที่สนใจและชื่นชอบก็สามารถไปเที่ยวชมและเชียร์น้องๆกันได้ จนถึงวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้